มาละมาละ นะครับ รูปกันหน่อย สวยเลยครับ ใช่แล้วพูดพูดชื่อบ้านถูกว่าเนี่ย ตอนนี้อยู่ที่แม่สามแลบน้อยแล้วใช่ไหมเนาะ
ครับ
ตอนนี้ผมยืนอยู่กับพี่ไม้อุตส่าห์ขับรถมาจากแม่สะเรียงเนี่ยเดินทางมาตั้งแต่ตื่นหกโมงเช้า
เช้า
แล้วก็มาถึงที่ ซิวาเดอร์เนี่ยตอนกี่โมงประมาณ
ประมาณเจ็ดโมงครึ่ง
เจ็ดโมงครึ่งก็ประมาณเดินทางประมาณชั่วโมงกว่านิดหน่อยใช่ไหมครับ ตอนนี้คือผมอยู่ที่ตอนนี้เขาเรียกว่าท่าเรือ
แม่สามแลบ
แม่สามแลบได้ไหมเนาะ
ครับ
อืมครับ เดี๋ยวก่อนที่จะเล่าเรื่องอะไรให้เพื่อนๆได้ดูชมบรรยากาศที่แม่สามแลบนี้ก่อนนะครับตรงนี้เป็นท่าเรือ เอ้าอะไร <laughs> ท่าเรือแม่สามแลบ วันนั้นน้ำท่วมมาขึ้นสูงมากเลยที่นี่เป็นแม่น้ำสาละวินที่ไหลผ่านขึ้นถึงไหนก็ได้ไหม
ถึงเก็บมิดหลังคาเลย
เกือบมิดหลังคาลองจินตนาการภาพตรงนี้ดูนะครับ แล้วก็ถ้าสังเกตให้ดูแม่น้ำสาละวิน เห็นไหมว่า มันจะบ้วนเป็นเป็นตี้เป็นตี้ไหมก่อน
ครับ
สังเกตดูลำน้ำ
เป็นแกงเป็นผา
มันจะเป็นแก่งเป็นผาคือความจริงมันก็จะเป็นภูเขาที่สองลูกที่มันชนหากันใช่ไหมด้านด้านล่างของของแม่น้ำสาละวินมันก็บางทีก็จะเป็นเหวลึกลงไปอย่างนี้ใช่ไหมใช่ไหม นะ ก็มันก็เลยทำให้น้ำที่เนี่ยบ้วนเป็นจุดเป็นจุดถ้าสังเกตให้ดีเห็นไหม เห็นว่าเดินทางด้วยเรือเนี่ยบางทีเรือก็ล่มมีอย่างเอาปางได้ไหมก็ไหมนะ
โอ้มันมันดูดเก็บตลอดสายอะ
มันไม่ใช่เรือธรรมดา ฮะ
ดูดเก็บตลอดสาย
นี่น้ำเนี่ยมันดูดดูดลงไปเนาะ
ครับ
ก็อย่างที่บอกไปก็คือมันเป็นมันเป็นแอ่งเป็นอะไรต่างๆเอ๊ะตรงนั้นเป็นใหญ่ไหม เรืออย่างนั้นน่ะ แม่งขายของหรือเปล่า
อ่าลำไหนครับอ๋อ
อันนั้นเนี่ยแพน่ะ
แพเรือขายของครับ
แพเรือขายของ
ครับ
ก็จะเป็นคนบ้านทางบ้านเฮาเนี่ยเนาะ นั่นก็คนไทยหรือเปล่านะ
อ่าเป็นเป็นเป็นฝั่งฝั่งเฮา
ฝั่งเฮาก็คือคนฝั่งเฮาบางทีอาจจะค้าขาย ฝั่งนู้นอาจจะข้ามมาแล้วก็มานี่
อ๋อข้ามข้ามมาซื้อของครับ
เมื่อก่อนนี่คือที่นี่นะมันเป็นที่ที่เจริญมากแล้วก็เป็นเป็นท้องว่าเป็นที่
จุดจุดจุดค้าขาย
ข้ามไปจุดค้าขาย
ประมาณสัก
ของที่แม่เสลียงเลย
สามสิบสี่สามสิบห้าปีที่แล้ว
อ๋อสามสิบกว่าปีที่แล้วนะที่นี่ก็เป็นจุดค้าขายหมายความว่าเมื่อก่อนนี่ก็คือจะเป็นจุดจะมีคนข้ามไปข้ามมาที่นี่เยอะกะ
ครับ
นั่นก่อนครับอืมเดี๋ยวไอ้ไม้ปลาผมไปแอลนี่ดีกว่า
ครับ เราไปรอดู
<laughs> อ่าครับไปดูแพไหม
แพครับ
ไปดูแพไหม
ไม่เคยเห็นเหรอ
เออมาดูก่อนดิ
ไปกับพี่แจ๊บรอเขากันไปดูแพกัน
เดี๋ยว เอารถเครื่องอะไรเดินไหม เดินไปลงแพเนี่ยนะรถเครื่องไปเหรอ อ๋อเจ๊เอารถเครื่องไป <laughs> ตามใจ ไปดูเดินนะไปเดินไหม เออน่าดู ก็เดี๋ยวจะลองไปดูที่ท่าเรือครับ
หมวกไม่เอาของไว้ตรงนี้เรารถจอดอยู่นี่
หมวก ตามใจ พี่มันคล้ายๆเตียว เออเดี๋ยวผมลงลงไปดูตรงโน้นก่อนนะครับว่าจะมีอะไรนะฮะ อ่ะตอนนี้ก็เดินสำรวจ อ๋อตรงนี้เป็นอาคารพาณิชย์หมดเลยนะพี่ไหม
ครับเป็นร้านร้านค้าหมดเลยครับ
เป็นร้านค้าหมดเลยเนาะอืมครับ เมื่อก่อนอย่างที่บอกไปก็เป็นแหล่ง พูดได้ว่าเป็นแหล่งเศรษฐกิจสำคัญนั่นแหละ จุดข้ามจุดตรวจอะไรก็มีหมดเลยนะเดี๋ยวผมขอ เดินลงไปด้านล่าง ครับ <laughs> เดินลงไปด้านล่างสักหน่อยนะครับนะมันจะเป็นจุดตรวจแหละเดี๋ยวขอนี่ก่อน <laughs> อ่ะพาให้ชมครับตอนนี้ผมเดินลงมาจาก บริเวณข้างบนแหละแล้วก็เดี๋ยว จะลงไปที่ด้านล่างที่ติดกับลำน้ำสาละวินนะครับไหนๆก็ได้มาก็เดี๋ยวไปดูกันก่อนว่าน้ำสาละวิน จะมีบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับ ที่นี่คือท่าเรือแม่สามแลบ บอกได้เลยว่ามัน มาที่ไรก็คิดถึงนะครับสาละวิน สาละวิน ก็จะเป็นตรงนี้จะเป็นทรายจะเป็นเออเขาเรียกเป็นทรายมุกอ่ะ นี่ เดี๋ยวลงไปดูร้านค้านะครับไม่รู้เขาขายอะไรความจริงร้านค้าข้างบนอ่ะมันก็มีแต่ว่าจุดที่รู้สึกว่ามันจะคลาสสิกหน่อยอ่ะน่าจะมาประมาณเนี้ย ท่าเรือ ไม่รู้เขาขายไหมขายไหม เดี๋ยวมาดูนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งของประเทศเพื่อนบ้านประเทศพม่านะครับ เราอยู่ฝั่งไทยตอนนี้เขาไม่ให้ข้ามไปข้ามมาแล้วนะครับ เพราะว่า ความเข้มข้นของ การตรวจโควิดโรคระบาดอะไรประมาณเนี้ย ปิดประเทศอยู่ประมาณเนี้ยฮะ อันนี้เป็นบ้านน้อยไหมเนาะ
อันนี้อันบางทีเลิกเลิกขายหรือเปล่าไม่รู้
อ๋อเพราะว่าอันนี้มีจุดน้ำชาจุดอะไรต่างๆด้วย เป็นท่าเรือขาย ปกติเขากิน
เอ้าไอ้
พวกชาพวกหมากอะไรอยู่แล้วเนาะใช่ไหมเนาะ
ครับ
พวกบุหรี่พวกพวกอะไรเนาะ
มันเป็นพวกน้ำต้มเนี่ยมันมีหินปูนมันต้องต้องใส่ชา ชามันไปจับตะกอนหินปูน
อ๋อ อ๋อกินชา
ครับหลักๆครับ
น้ำต้มอ่ะเนาะ มันต้องพวกนี้ด้วยเนาะอ๋อกำลังมารู้นั่นน่ะ
ครับ
คือต้มชานะ คือจะกินน้ำต้มแล้วต้องโหลดเอาต้มชาไปด้วย
ครับ
ไปไปจับหินปูน
ครับ
อืมครับ อ๋อ เป็นคนจีนมันกินกันเนาะ
ครับ
ไม่เป็นไรไหมเดี๋ยวมาดูอันนั้นเขาขายอะไรวะ
เราไปดู
ไปดูไปดูได้ปะ
ครับ
เขาบอกว่าฮือเหมือนกันอ่ะ <laughs> เราไปดูเจ๊ไปดู
เป็นยังครับ ไปเอาแพ้พูดนะแพ้นี่เป็นย้ำขายของมันมีสักอย่างแล้ว
อันเนี้ยคือเชือกผูกแพ มันจะมีเชือกหลายๆเชือกที่ผูกกันแล้วก็เชือกนะเส้นโตมาก
ใช่
เนี่ยประมาณสี่หุ่นนะ ประมาณสี่หุ่นท่อแล้วนะประมาณใหญ่อะ ผูกแพไว้ ข้อดีของการผูกแพคือเวลาน้ำขึ้นน้ำลงแล้วไม่ต้องกลัวแล้ว
มันจะลอยขึ้น
มันก็จะลอยขึ้น
ถ้าเชือกยาวยิ่งดีน้ำขึ้นสูงมันก็ยิ่งลอยขึ้นได้ได้เยอะ
<laughs> นะ ไม่ลอยแต่บัดลอยตามน้ำสาละวินไปเลยผมใช่เนาะ
ไปครับ
<laughs> โอ้นี่แสดงว่าเขามีการลอยกระทงอย่างตัวนี้เนาะ
ครับ
เศษการลอยกระทงเศษอะไรต่างๆ เออผมลืมหมวกว่ะพี่เจี๊ยบ หมวกอ่ะ
เปรียบ
ไม่แล้วปิ๊กไปฮั่นอยู่เหรอ
อยู่ ไปอยู่บัวไปก็เต็มแล้วนะ
อ๋อไปอยู่ใช่ไหม อ่าไปลืมตวงหมวก <laughs> คิดลืมมาไปไหนลืมหมวกซะหน่อย อันนี้ร้อนไม่ร้อนไม่รู้นะแต่ว่าหมาลงไปกินน้ำหน่อยไหม
อ๋อเจ้า
โอ
หมวกบังแดด้บังฟ้า
อันนี้น้ำมันหมุนวนจริงๆนะพี่ไหมเนี่ย
ใช่เป็นน้ำวนเนาะ
เนี่ยออกเนี่ยออกเนี่ย น้ำมันม่วน คือใครอย่าคิดว่าลงไปแล้วแบบกระโดดไปแล้วดำน้ำเล่นอย่างเงี้ยไม่มีนะครับ ไปเจอกันอีกทีนู่นเนาะสงสัยไม่ได้เจอ
ไม่เจอ หายว่าไปเลย
<laughs> หายไปกับสายน้ำ เป็นแม่น้ำที่อันตรายนะครับบางช่วงบางแห่งเห็นไหมน้ำมันบ้วนขึ้นมา มันบ้วนขึ้นมาแล้วก็มันไหลย้อนขึ้นมาเห็นไหมเนี่ยเนี่ยไหลย้อนขึ้นมาอย่างเงี้ย อันตรายมากน้ำนะ เมื่อก่อนให้ดอนมาเล่นมิวสิก ที่มันโดดน้ำสาละวิน เอาเกือบเอาเพื่อนไปชีวิตไปชีวิตไปทิ้งเลย <laughs> มันเป็นหินหินชั้นหินอะไรประมาณนี้นะครับ ก็นี่เป็นแพเขาผูกแพไม่รู้เขาขายอะไรหรือว่าไม่ขายหรือว่าเลิกแล้ว โหนี่ยังหมุนหมุนเลยเนาะเลื่อนเลยนะนะ อันนี้ไม่ใช่ว่ามันนิ่งๆนะครับมันก็เคลื่อนไหวเลยนะ อืม อันนี้เขาไม่ได้ขายอะไรมั้งมีไหม เป็นท่าเรือเฉยๆนะ อ๋อไม่เป็นไรก็มาเดินมาดูเที่ยวงั้นแหละ เนาะ อันนี้เป็นเรือที่เขาใช้ต่างวัวต่างอะไรเปล่า
ต่างตัวต่างไป
ต่างวัวต่างควายขายวัวขายควายเนาะเขาจะต่างข้ามไปข้ามมาหรือว่าไงพี่
อ่าส่วนใหญ่นี่จะฝั่งพม่าขายเข้ามาฝั่งไทย
อ๋อเขาซื้อจากเปิ้ลมากะ
ครับ
อืม สส่วนมากเราจะรับซื้อวัวควายเข้ามา โอ้
มันมันจะมีศุลกากรที่ที่เราผ่านมาน่ะที่มีที่มีป้ายน่ะ
ครับ ครับ
แต่เขาจะตรวจโรคตรวจ
อ๋อก็มีการตรวจการอย่างก่อนห้ามซื้อเข้ามา
อย่างที่ฮะ ครับ
อ๋อครับ
แล้วก็ต้องไปพักที่ไอ้นั่นน่ะ ที่ก่อนถึงอันไม่โผล่น่ะอย่างเหรอ
มันมีคือมันมีที่มาคือเข้าออกก็ต้องมีกฎหมายต้องมีอย่างรองรับทั้งหมดมันก็หมู่ของซื้อของขายอะเนาะ
ครับ ครับ
อืมครับ อันนี้เขาก็กั้นปลูกกั้นอะไรไม่รู้เนาะ ปลูกผักปลูกไม้อะไรก็ว่าไปเนาะกั้นสัตว์กั้นแพะ
อันนี้อ๋อเขาเขาปลูกนะฮะ
<laughs> ปลูกงาเหรอ อ่ะโอเคก็ไม่มีอะไรก็เดินนี่ดีกว่า ไม่ได้ว่าเป็นร้านค้าไม่ใช่เนาะ อาจจะหยุดช่วงนี้อาจจะหยุดเนาะเป็นช่วงโควิดเนาะ
เพราะว่ามันเรือบ่วิ่งเลย
เปิดบัตรขึ้นข้ามนะโอเคก็ไม่เป็นไรแหละ ก็เดินดูรอบๆแล้วกันนะครับคงไม่มีอะไรนะที่นี่คือบริเวณท่าเรือแม่สามแลบนะครับ ไม่มีอะไรเดี๋ยวไปเก็บพ็อปบรรยากาศที่เรือนะครับถ่ายภาพเป็นช็อตๆไปอะไรก็ว่ากันไปณบริเวณแม่น้ำสาละวินแห่งนี้ บรรยากาศสวยๆบ้านคลาสสิกสวยๆบ้านแพลอยน้ำ สายน้ำที่สวยแต่ว่าแฝงไปความฮารุโหด ที่นี่คือแม่น้ำสาละวินครับ ก็ใครเดินทางมาที่แม่สามแลบเนี่ยมันก็เขาก็จะมีเกสต์เฮาส์ให้พักที่นี่ด้วยเช่นกันนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าพักคืนเท่าไหร่อะไรยังไง สำหรับเกสต์เฮาส์นี่เติมน้ำมันก่อนเนาะ
ใช่
ขวดเท่าไหร่ยังไง
เดียวนะคะลิตรเดียวสามสิบแปดบาท
สามสามสิบแปดบาทเดี๋ยวจะเอาน้ำเออจะเอามอเตอร์ไซค์มาเติมน้ำมันไว้ก่อนนะครับพอดีน้ำมันลดลงไป
แปดบาท
ประมาณสักขีดสองขีดแต่ว่าเติมกันเหนียวไว้ก่อนเพราะว่าต้องขึ้นไกล ก็บรรยากาศประมาณเนี้ย บรรยากาศประมาณนี้ ที่นี่คือท่าเรือแม่สามแลบ ก็จะเป็นร้านค้าทั่วๆไปส่วนมากก็จะปิดบ้างเปิดบ้างอะไรประมาณนี้แหละ เพราะว่าคนก็อย่างที่เห็นครับ ก็จะมีคนเฉพาะท้องถิ่นนะช่วงนี้ คนที่เขา ไปเที่ยวหรือว่าสัญจรอะไรไปมาเนี่ยไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ หลังจากที่ชายแดนแม่สอดตากอะไรมันเปิดอะตรงนี้ก็รู้สึกจะเงียบ ซบเซาลงไปนะครับเมื่อก่อนเป็นที่ที่เจริญมากเลย โอเค ตรงนี้ละ โอ้บ้านนี้ไปไหนครับนี่
อ๋อ
ไปไหนกันครับ
ไปที่ กบเลย
ไปกระถิ่นที่
กบูเดอ กฐินกันครับอ๋อ ไปมาหรือยังเนาะ
ไปมาแล้ว
ไปมาแล้วม่วนกว่าครับเนี่ยสนุกเนาะ อืมคนถ้าจะเยอะเนาะ อืมที่นี่เป็นคนแม่สามแลบเลยหรือเปล่าหรือว่าไงไม่ใช่
ตำบลสบเมย
อยู่สบเมยเนาะอืม
ไปทางในโคกเลยนะ
อ๋อครับครับ อันนี้คือรอรถเข้าไปใช่ไหมหรือว่าไง
โอ้นั่นไง
เที่ยวก่อน
อ๋อพักผ่อนอืมครับ
ใจเย็นนะ
เขาว่าเที่ยวพักผ่อน
อ๋อ
ดูพี่กับน้าเขาสักเดี๋ยวนี่สักสักที่ไหนครับเนี่ย
ใช่
เออเนี่ยที่มือสวยดีเนาะ
มือละ
เหมือนล่ะ
ใช่ลวกก็มาที่แบบนี้
โอ้อันนี้อันนี้ก็ก็นี่ก็ใช่เนาะ
ใช่
โอ้นี่นี่คืออะไรครับเนี่ยที่
อืมถึงแบบคือแล้วอาจารย์
เป็นช้างหรือเปล่าเป็นเป็นอะไรเป็นขนช้างหรือเปล่าครับ
อืมดูแบบแบบรถดีแบบ อืม
เป็นอะไร
อาจารย์
เออสักทุกคนหรือเปล่าครับเนี่ย
อืม
เฉพาะบางคนสักทำไมสักกันผี
อืม
<laughs> จริงอะจริงอะสักกันอะไรไม่รู้
ไม่มันเป็นเอกลักษณ์
เอกลักษณ์เฉพาะ
เอกลักษณ์ของพี่น้องชาวกะเหรี่ยงอะค่ะ
อ๋อปกติเขาก็ต้องสักกันทุก
ค่ะ
สักกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใหม่นี่ไม่เอาละ
อ๋อก็แสดงว่าคนรุ่นก่อนคือเขาสักกัน
ค่ะ
แล้วเห็นมีมีมีอะไรที่พันข้อเท้าด้วยเขาเรียกว่าอะไร นี่อะไร เหมือนกับขนช้างเหมือนอะไรเลยเนาะ
ค่ะ
อืมเห็นบางที่เขาพันที่ข้อเท้าข้อข้อเท้าอ่ะข้อเออข้อเข่าอ่ะ
ไม่มีทั้งสองอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ
เหมือนกันใช่ไหมอ๋อครับ
ค่ะ ข้างล่างข้างบน
เขา
เหมือนกันเลย
คือ ตอนนี้ก็เริ่ม
อ๋อ
เริ่มซาซาเริ่มหาย
เริ่มที่จะยกเลิกกันแล้วเพราะว่ามันทำยาก
อ๋อ
กว่าที่จะออกมาอย่างเงี้ยมันขั้นตอนเยอะ
มันเป็นใช้มันใช้อะไรครับมันเป็น
ได้ค่ะ
มันเป็นด้ายใช่ไหมครับอ๋อไม่ใช่ขนสัตว์ไม่ใช่หางช้างอะไรไม่ใช่เนาะ
ค่ะ
อ๋อเป็นด้ายเนาะ
ค่ะ
เขาไว้มีเคล็ดลับอะไรมีอะไรหรือเปล่าเคล็ดความเชื่ออะไรประมาณนี้ครับ มันจะเป็นพวก
คือความเชื่อคือคืออย่างนี้ถ้าเกิดคนคนที่แต่งงานแล้วเนี่ยมันจะมันจะใช้ส่วน
ครับ อ๋อ
ค่ะ
ก็คือถ้าเป็นสาวถ้าอย่างนี้ไม่ไม่ต้องสักเนาะ
ค่ะ
อ๋อ <laughs> งั้นก็ถ้าไม่อยากสักก็เป็นสาวต่อไป <laughs> แต่ทีนี้ก็ค่อนค่อนข้างที่จะเลิกกันไปแล้ว
ค่ะเลย
คนที่สักเป็นก็
ก็ไป
ก็เลือนหายไปแล้วเนาะ
ล้มไม่มีใครสานต่ออย่างเงี้ย
ไม่ค่อยสืบต่อสานต่ออ๋อก็เลือนหายไปเนาะ
ค่ะ
ที่นี่เขาหาปลากันอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ <laughs> ไม่ใช่
อันเนี้ยนะ แต่น้ำที่นี่ดูมันเชี่ยวกรากแล้วดูมันอันตรายเหมือนกันเนาะสาละวินอืมครับ นะที่นี่คือท่าเรือ
ช่วง ช่วงเดือนที่แล้วเนี่ยท่วมนี้หมดเลย
ไม่เคยมาอย่างนั้นเลย
อ๋อไม่เคยมา
อืม
อืม ท่าเรือแม่สามแลบอืมโอเค แปลว่าอะไรไม่รู้เนาะสามแลบเนี่ยท่าเรือสามแลบความหมายมันคืออะไรไม่รู้เนาะ
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> ต้องหาคนท้องถิ่นมาอธิบายแหละ
ค่ะ ค่ะ
ตรงโน้นเห็นเขาหาปลากันอยู่อ่ะส่วนมากไม่รู้ได้ปลาอะไรอะไรไง ที่โน้นนะ เดี๋ยวไม่แน่เดี๋ยวจะไม่แน่ใจเดี๋ยวอาจจะลงไปถ่ายรูปสักหน่อยนะครับตรงนู้น ลงได้หรือเปล่าไม่รู้ปกติเขาลงไหม
ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
เราไม่เคยนี่มันจะอันตรายอะเนาะมันต้องมีทางลงเนาะ ดีไม่ดีทรายมันดูดอะเนาะ
ค่ะ
อืม
ที่เราใจเรียก
เมื่อกี้พี่เขาฟังเขามาเขาบอกว่า สามแลบเขาน้ำไหมเนี่ยแม่น้ำสายหนึ่ง ของเราก็สายหนึ่งแล้วมามาเจอกันที่สาละวิน เขาบอกนี่เลยเป็นเหมือนกับสามสายสามแลบแม่น้ำสามแถบอะไรประมาณเนี้ย เขาเรียกว่าไอ้ไอ้แม่สามแลบ <laughs> ก็งงอยู่นะ นะ ที่นู่นก็คือแม่น้ำของฝั่งประเทศของพม่าครับก็จะเป็นแม่น้ำที่ไหลมาจากฝั่งนู้นนะครับของเราก็มี ของที่นี่ก็จะไหลออกมาอีกฝั่งหนึ่งไม่รู้ว่าอยู่โซนบริเวณไหน นะครับก็จะเป็นอีกแลบหนึ่งแล้วก็สาละวินอีกแลบหนึ่ง รวมกันเป็นสามแลบ ก็เลยเรียกไปเรียกมาก็เลยเรียกที่นี่ว่าแม่สามแลบ ประมาณเนี้ยเท่าที่ฟัง โอเคเก็บของครับเดี๋ยวเดินไปเดินทางต่อครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นจุดแม่น้ำสาละวินนะครับที่ไหลผ่านครับผมเส้นทางนี้ก็ยังเดินทางไปเรื่อยๆตรงข้ามกันก็จะเป็นผา ที่มีสีแดงนะครับเส้นทางเดินทางไปเส้นนี้ครับเดี๋ยวผม ถ่ายรูปสวยๆสักหน่อยนะครับนี่ ชมบรรยากาศสักหน่อย เสียงช้างเสียงนกป่านะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาลัดเลาะลำน้ำแม่สาละวินไปเรื่อยๆนะครับลัดเลาะไปท่าตาฝั่งนะครับตอนนี้ ก็เส้นทางการเดินทางผมก็ออกจากเดินทางมาจากบ้านแม่สามแลบนะครับเดินทางลัดเลาะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตามลำน้ำสาละวินนะครับและนี่คือลำน้ำสาละวินเช่นกันครับ เดินทางไปลัดเลาะไปเรื่อยๆครับจะไปดูสถานีตำรวจที่รกร้าง เป็นสถานที่ที่ขึ้นชื่อแห่งหนึ่งในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับเรามีประวัติความเป็นมาอย่างช้านานเดี๋ยวไปถึงรายละเอียดจะแจ้งให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เทียบครับไปละ อันนี้เราเดินทางมาถึงที่บ้านหย่อมบ้านแม่แวน บ้านท่าตาฝั่งครับก็มาแวะพักสักหน่อยแล้วก็รอเพื่อนรอฝูงสักหน่อย ก็ตอนนี้ มาเจอ เขามีเป็นร้านค้าร้านขายอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจเนี่ย อันนี้เขามาขายเสื้อเนาะ
ถูกนะคะ
อันนี้เป็นผ้าของชุดของแม่ยิงอะครับหรือว่าไง
ผู้หญิงผู้ชายไม่เหมือนเนาะ
ผู้หญิงผู้ชายใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ได้อะ
จะใส่ได้
แน่ อ้ายตายแล้ว ทำไมรู้อะ <laughs> ได้ยินเสียงแปลกๆแควอย่าว่านี่นะ อันนี้เป็นผ้าผ้าทอมือเนาะ
ผ้าทอ
ผ้าทอมือผ้าทอมือ
มาก
ขอบคุณที่อุดหนุน <laughs> อันนี้พูดแทนนะเนี่ย อันนี้คือบ้านท่าตาฝั่งแล้วครับนี่
ยอมบ้านแม่แวนยอมบ้านแม่แวน
เอออันนี้สวย
ยอมบ้านแม่แวนอยู่
ค่ะยอมบ้านท่าตาฝั่ง
อ๋อ
สีม่วง
ยอมบ้านเป็นหย่อมบ้านเนาะ
เราเกิดมาจากสีม่วง
อืม
สีเขียวดีกว่า
เอาให้คนละสีดิเอาคนละสีดีกว่าเลย ก็เมื่อกี้ข้ามน้ำตรงนั้นมานะครับก็เป็นลำน้ำ อ่า ใสๆนะครับความกว้างก็พอประมาณเลยแล้วก็ เขาก็จะ ทางขึ้นมันก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับมาก็ง่ายอยู่แต่ว่า ลักษณะของทางมันจะเป็นทางลูกรังแค่นั้นเองนะครับส่วน รายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เหมือนเหมือนกับถนนลูกรังบ้านเราอะ แต่อาจจะขึ้นดอยบ้างอะไรบ้าง
ลงเดินลงเดินโอ้จายลงเดินเลย
เออนั่นแหละไปดีกว่า นี่ เส้นนี้เลย
จอดพักก่อน
จอดพักก่อนขึ้นนี่เลยไหนก็ได้แล้วแต่แล้วแต่เลย นี่ก็ได้นี่นี่ขึ้นเลยนี่ก็ได้นี่ก็ได้ หลอกให้เขว มาแล้วมาแล้ว เอาเอาพี่ เอาพี่เป็นคนบ้านนี้เหรอครับ อันนี้เป็นคนที่นี่ใช่ไหมครับเออนี่ดูนักบิดหญิงก่อน นี่ขึ้นมาแล้ว พกอะไรมาเต็มเลยเนี่ย นี่เขา เห็นอยากเห็นเสื้อผ้านี่ไหมผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ได้ ชุดกะเหรี่ยงเขา เป็นหย่อมบ้านเดี๋ยวก็พักสักหน่อยแล้วก็จะเดินทางครับ บรรยากาศดีมากเลย นะโอเคก็จะเป็นหลักๆก็คือจะไปเยี่ยมชม ที่ท่าตาฝั่งแหละบ้านท่าตาฝั่งอันนี้เป็นบ้านหย่อมเขา ก็จะเป็นโรงพักเก่าอะไรประมาณนี้ที่คนเขาชอบมาดูกันมาเที่ยวกันแต่ว่าผมยังไม่เคยมาไงทีนี้ผมก็เลยลองเข้ามาเที่ยวดูก่อน หวังว่ามันจะเป็นทริปพิเศษอะไรสำหรับผมได้เดินทางมาสำหรับที่นี่นะครับ ก็นั่นแหละ <laughs> ดูผอ.กันท่านผอ.วันนี้ได้รับเกียรติท่านผอ.มาด้วยนะครับ นี่ กระเป๋าน่ารักมากเลยอาจารย์ <laughs> ดูกระเป๋าท่านผอซะหน่อยนี่เห็นไหมเฮ้ย <laughs> นู่นมาแล้วนู่นนู่น
ไปวิน ไป
ระวังรถระวังรถขึ้นไป
เออเฮ้ยเฮ้ยดินแข็งเว้ยตรงนี้ดินแข็ง
เอ้ยนี่ไงเจ้าถิ่น
เออ
ชิวกว่าชิวกว่าเนี่ย
ชิวกว่า
เออ เดินทางมายังที่อาคารแห่งนี้เป็นสถานีตำรวจภูธรท่าตาฝั่งนั่นเองนะครับการเดินทางครั้งนี้เดินทางมาจากบ้านแม่สามแลบนะครับขึ้นมาที่ สถานีตำรวจภูธรท่าตาฝั่งเห็นไหมตรงโซนบริเวณนี้เลยครับ ก็จะเป็นสถานี อ่าของ เก่าเลยนะครับเก่าเลยทีเดียว อ่าโอเคก็เป็นสถานีแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นเขาเรียกเป็นโรงพักนั่นแหละครับเป็นโรงพักเป็นโรงพัก เดี๋ยวมาชมบรรยากาศหน่อยนะครับที่นี่นะ ก็หลักๆแล้วเดินทางเข้ามานะใช้ระยะเวลาพอสมควรทางอาจจะก็ไกลนิดหน่อยนะครับแต่ว่ามันจะเป็นอุปสรรคในการเดินทางมากกว่าเป็น ขี้โคลนอะไรต่างๆนะครับ ที่นี่ครับไม้บอกเลยว่าไม้เป็นท่อนนะฮะเนี่ยเห็นช่องแบบนี้นี่คือเขาเจาะแล้วก็ ช่องเนี่ย ความหนาน่าจะ เอ่อประมาณยี่สิบเซนขั้นต่ำมายี่สิบเซนเลยทีเดียวช่องนี้นะฮะเห็นไหม ขั้นต่ำมายี่สิบเซนเลย โอเคเดี๋ยวขึ้นไปดูโรงพักกันนะครับนะ เดี๋ยวจะเห็นถ่าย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 ก่อนถ่ายตรงนี้ก่อนนะฮะ ตรงนี้เป็นแม่น้ำสาละวินนะครับอย่างที่บอกไปนะครับท่าตาฝั่ง นี่เป็นโรงพักสถานีภูธรท่าตาฝั่งนะครับ เดี๋ยวลองขึ้นเข้าไปดูข้างบนหน่อยนะครับไม่รู้ว่าจะมีอะไรแล้วก็เดี๋ยวค่อยพาชมด้านล่างครับ เข้าไปดูก่อน
โอ้โห
ได้ไหม
ยังหนา
อันนี้คือรูบังกระสุนนะไง
ครับเสียบอันนี้เสียบปืน
เสียบปืนล่องอ๋อเจาะปืนแล้วไม้นี่หนามากเลย
หนากันกระสุน
หนากันกระสุนนะ ถึงจะเป็นไม้แต่ว่านึกว่าบางจริงๆแล้วมันหนาขนาดเนาะ อันนี้หนาประมาณยี่สิบเซนอะ
เออตอนแรกผมคิดว่าเป็นไม้เป็นไม้แผ่นธรรมดาแต่คือท่อนทรงนั่นแหละ
ขั้นต่ำอะ โอ้แสดงว่าอาคารนี้รับน้ำหนักได้
เยอะ
เยอะมากเลยทีเดียว
เออใช่
แล้วเราก็
เนี่ยตัวเสาลำหนักหนักมากอ่ะ
จะเสาเสาปูนตรงนี้เป็นปูน ไม่รู้ได้รับการบูรณะป่ะเดี๋ยวขอลองลงไปดูด้านล่างสักหน่อยนะครับ ให้ตู้น้ำดีกว่ามั้ง
ไปก่อนได้ไหม
คือจับตรงไม่รู้เลยอ่ะ
เพราะถ้ามันทะลุโลโคนมันก็ไม่ค่อยตายไม่ตายแล้ว
ก็เบาแล้ว
ผม เปิดแฟลชไม่ได้ด้วย อ่าด้านล่างแหละครับแต่ว่าผมผมเอ่อ กลิ่นนี้อับมากไม่รู้ว่าตัวอะไรมานอนนี่
ค้างคาวไง
ค้างคาวมาอยู่นี่อะ
ใช่ครับเป็นกลิ่นปุ๋ยเขี้ยงคาวเนี่ยที่เห็นนะ
กลิ่นขี้ค้างคาว เปิดไฟหน่อยดิเบก
เห็นไหมอ่ะ
<laughs> ไม่มีไม่มี ก็เป็นประตูสลักกรประตูนี่หนามากเลยผมไม่รู้เพื่อนมันจะเห็นหรือเปล่านะ คงจะไม่เห็นนะนะ พวกบานประตูพวกไม้อะไรต่างๆนี่หนา หนามากเลยนะเห็นไหม
ไม้เป็นไม้เนื้อแข็ง
เออไม้เนื้อแข็งแล้วก็นี่คือเสาปูนอะ
ทุบดูรู้เลย
แล้วก็ทุกรูนี่เขาจะเจาะรู รูแล้วก็สำหรับสอดปืนออกไปนะครับ นี่คือทะลุออกมาด้านหลัง ของโรงพัก อยู่ด้านล่างครับแผ่นลงไปแผ่นแผ่นกล้องขึ้นไปนะครับที่ทัต ก็เป็นอาคารสถาปัตยกรรมความจริงสร้างมาตั้งแต่รห้าแล้วมั้งฮะ ก็เท่าที่อ่านอ่านดูดูอะไรประมาณนี้นะครับเขาจะเจาะรู ที่เห็นนะเพื่อนๆเห็นนะเขาจะเจาะรูบริเวณรอบๆเลย
อ้าวออกมาทางไหนอ่ะ
นั่นประตูหลัง ก็ ประมาณสักฟุตหนึ่งอะแล้วก็ เจาะรูอะไรอย่างเงี้ยประมาณเงี้ย ด้านล่างก็ไปขังนักโทษขังอะไรต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นบ้านพักสถานี นะด้านล่างก็ผมอาจจะ ลงไปแล้วก็มันมืดอะมองไม่เห็นหรอก แต่ว่าถ่ายเป็นบรรยากาศนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ตัวนี้ก็เป็นบ้านพักบ้านพักหัวหน้าสถานี จริงๆเขามีพวก เก้าองเก้าอี้อะไรต่างๆมารองรับนะ ผมก็ไม่รู้ข้างในเขามีอะไรบ้างนะครับ เป็นบันไดไม้เก่าเลย เป็นบ้านพักเจ้าหน้าที่ แต่ว่าหลังคานี่เปลี่ยนไปแน่นอนเพราะว่าเป็นเมทัลชีตนะครับเขาคงจะประมาณว่าอนุรักษ์ไว้นะ ตอนนั้นก็มีถังเก็บน้ำฝน <laughs> ตอนนี้ก็เป็นจุดชมวิว แต่ว่าบอกได้เลยว่าคนที่เข้ามาที่เนี่ยก็ ส่วนมากก็ไม่ค่อยมีคนเข้ามาอะไรมากเท่าไหร่นะครับ เฉพาะคนที่อยากรู้อะไรต่างๆแค่นั้นเองนะครับ ขออนุญาตสุมาเตอร์เข้าไปดูด้านในก่อนนะครับ มัวแต่ลาดและลังเลใจ แล้วจะพัง อะไร สำเร็จได้และจะทำอะไรสำเร็จได้หรือเปล่าเนี่ย เขาเขียนไว้ก็น่าจะเป็นอนุสรณ์ของเขาว่า มัวแต่พลาด มัวแต่ขลาดมัวแต่ขลาดและลังเลใจนะครับ แล้วจะทำอะไร สำเร็จได้ ขอถ่ายรูปหน่อยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวขึ้นไปครับ เขาก็ยังพัฒนาอยู่แหละอาคารพวกเนี้ย ตรงนั้นอย่างที่บอกไปเป็นอาคารเป็นน้ำสาละวิน เมื่อก่อนคนพม่าเขากะเหรี่ยงอะ เขาฝั่งนู้นนะเขา มีสงครามมีอะไรต่างๆนะครับแล้วก็เขาจะอาจขาดแคลนเรื่องเรื่องปืนเรื่องอะไรต่างๆเขาก็ ข้ามมาแล้วก็มาปล้นปืนมาปล้นปืนที่โรงพักที่นี่โรงพักนี่ก็ย้ายออกไปด้านนอกอะ เพราะว่า น่าจะอันตรายเกินนะฮะนะ เดี๋ยวไปดูอีกสักหน่อยนะครับข้างบน ก็เนี่ยเป็นห้องขัง ข้างหลังเป็นห้องขังห้องอะไรต่างๆห้องนสวอะไรต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นห้องขังนะครับ มีหิ้งหิ้งพระหิ้งหิ้งปืนหิ้งอะไรไม่รู้นะครับน่าจะเป็น เสมียนโต้ตอบห้องเสมียนโต้ตอบ เป็นห้องเสมียนตรงนี้จะเป็นชั้นนะครับ ก็ยังเจาะช่องรูปืนไว้อยู่นะครับ ห้องเสมียนเดิมๆจะเป็นอย่างนี้แต่ว่าเขาบูรณะมาใหม่ เดี๋ยวก่อนนะรอหน่อยนะ ข้างในอยู่เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งนี่ก็ห้องขังนะ ห้องหัวหน้าสถานี ต่างๆแหละเดี๋ยว นี่คือภาพเก่านะครับเห็นไหม โอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะครับขอเก็บบรรยากาศที่นี่นะครับแล้วก็จบไปด้วยภาพนี้ครับที่บริเวณสถานีโรงพัก ที่ท่าตาฝั่งครับเห็นไหมวิวบรรยากาศสวยๆด้วยเช่นกันฝั่งโน้นก็เป็นฝั่งของประเทศเพื่อนบ้านพม่า มีร่องรอยการก่อควันของฟืนไฟอะไรต่างๆสำหรับหุงหาอาหารณช่วงเวลาประมาณช่วงเย็น นี่คือบรรยากาศแล้วก็นี่คือวิวสวยๆจากแม่น้ำสาละวิน แม่น้ำที่ไหลผ่านระยะทางที่ยาวนานไม่มีเขื่อนนะสาละวินนะนะพี่เนาะไม่มีเขื่อน ไหลจากประเทศจีนจากทิเบตลงมา
ไหลอิสระเลย
ไหลอิสระแล้วก็มาผ่านสายตาให้เพื่อนๆได้เห็นนะจุดนี้ที่บริเวณ แม่น้ำสาละวินแล้วก็โรงพักเก่าที่นี่ด้วยเช่นกันครับผมจบไปด้วยภาพนี้ครับ สถานี ภูธรท่าตาฝั่งครับผม เดินทางต่อครับ เอาเงียบกันเลยได้ทำอะไรเนี่ยเอาทำมามางานอะไรเนี่ยเงียบกันหมดเลย โอเคไปเดินทางต่อดีกว่าครับ
ตัวว่ะ
โอเคไป
ลืมรายงานตัวว่ะ
รายงานตัวละ